ถึงแม้ว่าเราต้องห่าง ไม่รู้ว่าเพราะอะไรที่คอยนำทางให้เรา
ได้อยู่ใกล้ กัน
ได้มีเธอดูแลไม่เคยห่าง
ได้อยู่ข้างกัน
มีแต่เธอคนนี้ก็อุ่นใจ
แค่ได้มอง
และได้รู้ว่าเธอนั้นปลอดภัย
เท่านี้มันก็เพียงพอเป็นเพราะโลกมันกลมใช่หรือเปล่า มันเป็นโชคชะตาใช่ไหมที่พาเธอเดินกลับมา สบตา มันแรงเกินที่จะต้านทาน เป็นเพราะเธอคนเดียวใช่หรือเปล่า เพราะว่ารักนำทางใช่ไหม คล้ายๆมีแรงดึงดูดให้เธอกับฉันต้องไกลกัน ต้องเดินอยู่เคียงข้างกันตลอดไป
ส่งเสียงให้พวกเราหน่อยได้ไหมครับ
ขอรักเธอได้หรือเปล่า
ได้เลย
ขอแค่
ไม่ต้องการอะไร
ต้องการอะไร สิ่งไหนที่เธอต้องการ ไม่ว่าจะยากแค่ไหนฉันให้ได้ทุกอย่าง
แค่ใกล้กัน
ได้มีเธอดูแลไม่เคยห่าง
เคียงข้างกัน
แค่มีเธอแค่นั้นก็อุ่นใจ
แค่ได้มอง
และได้รู้ว่าเธอนั้นปลอดภัย
Let's go
เท่านี้มันก็เพียงพอเป็นเพราะโลกมันกลมใช่หรือเปล่า มันเป็นโชคชะตาใช่ไหม ที่พาเธอเดินกลับมาหา สบตา มันแรงเกินที่จะต้านทาน เป็นเพราะเธอคนเดียวใช่หรือเปล่า เพราะว่ารักนำทางใช่ไหม คล้ายๆมีแรงดึงดูดให้เธอกับฉันต้องไกลกัน ต้องเดินอยู่เคียงข้างกันตลอดไป ตรงนี้ว่างนะครับ นั่งด้วยนั่งด้วยนั่งด้วย
เฮ้ย
โชว์เลยครับไป เอาลงไปด้วยหมุนด้วยหมุนด้วย
โอ้โหสนุกเลยนะ
โลกอาจหมุนโคจรให้เราได้
แต่ที่ฉัน
ฉันรักเธอคือความตั้งใจแค่คอยฉันดูแลเธอแค่มีเธอก็อุ่นใจไม่ว่าว่าโชคชะตาหรือความบังเอิญฉันตั้งใจจะรักโลกอาจหมุนโคจรให้เราได้เจอแต่ที่ฉันรักเธอคือความตั้งใจแค่คอยฉันดูแลแค่มีเธอก็อุ่นใจไม่ว่าว่าโชคชะตาหรือความบังเอิญฉันตั้งใจจะรักเป็นเพราะโลกมันกลมใช่หรือเปล่า มันเป็นโชคชะตาใช่ไหมที่พาเธอเดินกลับมาหา สบตา มันแรงเกินที่จะต้านทาน เป็นเพราะเธอคนเดียวใช่หรือเปล่า เพราะว่ารักนำทางใช่ไหม คล้ายๆมีแรงดึงดูด เธอกับฉันต้องใกล้กัน ต้องเดินอยู่เคียงข้างกันตลอดไป
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
เออ
มันยังมาตื่นเต้น
เดี๋ยวมาตื่นเด้อ
อ่า
นะ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีเจ้า
เป็นไงกันบ้างเจ้า
เออ
เฮ้ย มัวไปหมด
กินข้าวละกัน
เออ
เออ อ่ะ
อุ้ย
เปิดให้แล้ว
โอ้โห
ยิ่งอยู่ใกล้ๆทำไมก็ยิ่งรักจะเก็บไปฝัน
ร้องให้หน่อยได้ไหม
ถึงเธอทุกคืน
ได้ไหม ได้
ที่เธอกับฉันรักกัน มันคือเรื่องจริงใช่ไหม คนที่แอบรักเธอมา
มาตั้งนานไม่กล้าจะคิดอะไรกันเลย แต่สุดท้ายก็ได้เธอมาดูแลทั้งตัวและทั้งหัวใจ
สัญญาได้หรือเปล่า วันนี้และพรุ่งนี้จนตลอดไป เราจะจับมือกันไว้แบบนี้จะไม่ปล่อยเลย
ฉันขอสัญญา ให้เธอเป็นที่หนึ่งเสมอ วันนี้ก็จะรักพรุ่งนี้ก็จะรักวันไหนก็จะรักรักเธอ จนตลอดกาล
ถ้าวันหนึ่งมีมากกว่า24 ชั่วโมงก็ดีสำหรับฉันเพราะมันไม่เคยพออยากบอกรักอยากอยู่ใกล้เธอให้นานกว่านี้
สัญญาได้หรือเปล่า วันนี้และพรุ่งนี้จนตลอดไป เราจะจับมือกันไว้แบบนี้จะไม่ปล่อยเลย
ฉันขอสัญญา ให้เธอเป็นที่หนึ่ง เสมอ
วันนี้ก็จะรักพรุ่งนี้ก็จะรักวันไหนก็จะรักรักเธอ Can you promise me Our love is forevermore? Hold me close and never walk out the door. I will love you more with every day that comes. วันนี้ก็จะรักพรุ่งนี้ก็จะรักวันไหนก็จะรักรักเธอจนตลอดกาล เกือบเป็นลม เกือบเป็นลม
สุดยอดส่งเสียงให้พวกเราหน่อยครับ
เริ่มมีกำลังใจละ
ใจนะ ครับตอนนี้เพิ่มมา 10% แล้วกัน
โอเคโอเคได้สิ
เดี๋ยวตอนซ้ายปุ๊บโอ้โหได้คุยกับทุกคนเพิ่มมาอีก 10% โอ้โหเต็มเลย
โอ้ยเต็มร้อยเลย
ดีใจมากนะครับที่ได้มาเจอทุกคนที่นี่นะครับ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับ
แหม
เดินทางมาจากไหนกันบ้างฮะ ใครเป็นคนเชียงใหม่บ้างครับมีก่อนคนเชียงใหม่โอ
โอ้ยเจีย้งใหม่เยอะวันนี้
ย คนเชียงใหม่เจ้า งามแต่งามว่าเนาะ
แถวพราวเหลือเกิน
แน่นอน
<laughs>
<laughs> ครับผมครับผมก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนจริงๆครับ
ดีใจครับ จริงๆกลับมานี่ก็คิดถึงซีรีส์
ถูกแม่นแม่น
ใช่แบบ จริงพอมาถึงปุ๊บแล้วก็แบบว่าว้าวสถานที่ต่างๆเราผ่านมาหมดละ
ถูก
นะเราก็คิดถึงซีรีส์นะคิดถึงทุกๆคนพอยิ่งได้ร้องเพลงอีกโอ้โห
โอ้โห
ซีรีส์มันลอยมาเลย
ถูก
นะครับผม
หลายๆซีนมันก็ลอยมานะฮะ
ซีนไหนบ้างครับ
<laughs> มีหลายซีนเนี่ยเราชอบหลายซีน
อ๋อโอเคโอเค
ใครอยากรู้ก็ไปดูเอา เพราะว่าซีนดีๆเราชอบหมด
เอาถูกต้อง
กระเทอ เฮ้ยขำโคตร
ใคร แอบหัวเราะอยู่ข้างหลัง
<laughs> โอเค เริ่มไหมฮะ เฮ้ยใครมาพูดมาตามผมเลยอ่ะ
ไม่ได้เนี่ยอย่างเงี้ย
ผมทำงานอยู่นะขออภัยนะฮะ
ลงข้างๆลงข้างๆโอเคโอเค
อ๋อขอโทษนะฮะ โอเค เฮ้ย
เฮ้ยสามรอบแล้วสามรอบแล้ว
กับข้าวกับข้าว
กลับข้าว ได้อยู่ได้อยู่
โอเค
โอเค วันนี้เราใส่ชุดอะไรมาครับ
มะฮ่อมครับ
มอฮอมนะฮะ
มะฮ่อมชุดพื้นเมืองนะครับผม
ชุดพื้นเมืองใช่ไหมไม่ใส่ถูกหรือเปล่า
ใช่ ไม่อ่ะเราลองมายืนให้เขาดู
โอเคโอเค
เป็นไงฮะ
แล้วทำไมของคุณไปอยู่ข้างๆอ่ะ
ไม่แล้วเรา ไม่แล้วทำไมของคุณมันขนาดนี้
ของผมเป็นแบบมอฮอมฮิปฮอป
นี่ อ๋อเป็นหนี feel หนีน้ำท่วม
ได้
feel หนีน้ำท่วมเหรอ
หนีน้ำท่วมมอฮอมฮิปฮอป
ไม่ได้ผิดที่กางเกงหรอกผิดที่ขา
อ๋อใช่
ยาวเกินไปนี่มันต้องขาแบบผมนี่
ทำไมขาเป็นอย่างนี้นะ พอดีเลย
พอดี
พอดีเลยอ่ะ
ไซส์ต้องไซส์นี้
แล้วดูเราสิ
นี่หนีน้ำท่วมนะฮะแต่เป็นไงฮะน่ารักไหมฮะชุดนี้
มอฮอมไนกี้ด้วย
น่ารักนะฮะโอ้น่ารักแหววเลย
<laughs> อย่าแซวสิ
โอเคครับ
ประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้ฮะ อะไรอ๋อ
อะไรอ่ะ นี่ไง
ยังบีบอยนะฮะ
บีบอยมันมาจากเหตุนี้แหละ
หายไปอีก 5%
<laughs> เราเริ่มเลยไหมฮะหรือว่ายังไงฮะ แต่ทุกคนสบายดีกันใช่ไหมครับ ไม่สบายใครไม่สบาย
เขาเรียงไหมอ๋อเขาไม่เรียงหนึ่งสองสามเขาเรียง อ๋อ คุณตาปะ ใช่คุณตา ใช่คุณตา นั่นมีที่นั่งให้คุณตา คุณตาคุณตา เนี่ยดาวพาไปนั่งละพาคุณตาไปนั่ง เออแต่คุณตาเออเออมาจะแซวอะไรจะแซวอะไรอ่ะเออหยิบไมค์อ่ะ อืม
โหล ค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มชายกันเลยนะคะกติกาก็คือง่ายๆก็คือสามารถถ่ายวิดีโอตอนที่น้องกำลังเซ็นได้นู่นนี่ได้แต่จะไม่เซลฟี่กับน้องนะหรือว่าเราจะไม่เรียกให้คนที่นั่งรออยู่เซลฟี่ถ่ายรูปให้เรานะคะ
นี่ น้องเจอปากกาบ้างละ แอบหมุนบ้างละ <chuckles> นี่
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
มา
พี่ทรงหล่อไหมครับวันนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่แซวว่าหล่อ
เท่มากอะวันเนี้ย
โคตรเท่เลยวันนี้
อ๋อโอเค